กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องมาตาม ตัวเลขและแนวทางของไอ้ทิดศึกใหม่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดที่แล้วแตกเป็นแตกพี่น้อง3ตัว งวดนี้หาตัวจนพอครับพี่น้อง FC ทุกท่านกำลังจะไปขายของ แอดก็เลย ขอเวลาก่อนจัก10 นาทีสักก่อนพี่น้อง FC ก่อนจะไปขายของ มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าฝันดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของไอ้ทิด ศึกใหม่ สิออกมารูปแบบใดครับพี่น้องก็ไปฟังพร้อมๆกันแอดเองก็เขาก็มาหอดมาถึงครับเพิ่นก็กำลังสิหนีคือกันพี่น้อง ไปเข้าไปฟังไอทิดเพิ่นเว้าเพิ่นจาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พอจะไปฟังเพิ่นเว้าเพิ่นจาพี่น้องฝากเด้อฝากกดติดตามคนหัวล้านเหมือนน้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมานำเด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องแหล่พารวยครับไปบ่หลายสิยายหางครับเข้าไปพบพ้อกับไอทิดครับพี่น้องเชิญครับ
เนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับทุกผู้ทุกคนครับ
กำลังสิออกไปขายของพอดีเกียบบ่ทัน
ครับไปออกของไปขายนะครับ ของก็บ่หลายดอกของมื้อนี้ก็ได้
ไปขายโซนใด
พอแม่เพิ่นบ่ได้ไปตลาด ก็เลยบ่ได้ของหลาย
เออ วันนี้ไปขายไหนเดี๋ยว
ก็บวชมาก็ได้7 พรรษา
โอ้ครับผม
เฮาเรียกทางฆราวาสแล้วเฮาก็ต้องทำมาหากิน
ครับ
ต้องสู้กันไปละเฮาเรียกแล้วได้สึกออกมาแล้วได้เรียก ทางนี้แล้วนะ
ครับผม
ค่ะ คันผู้ใดสิเว้าก็ไอ้สิก็ขอเบอร์หลังไมค์เอา
ก็
พี่น้องอันงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นหูยินข่าวว่าให้ได้คิวแต่บวชเพิ่น
ก็ เป็นบางงวดบางครั้งเท่านั้นละ บางครั้งก็คิ้วอยู่ บางครั้งก็บ่คิ้วนะ
อืม
ก็บ่แน่บ่นอนนะ
ครับ
ก็งวดนี้ก็
อื
อืม
ม
ขอบอกแล้วเด้อพี่น้อง
เออ
ค่ะเป็นจังได
จังไหนครับ
ขอบอกซะ เพราะว่าจะได้ไปหาขายของ
เออ
จ้า
ก็รถคันนี้ก็ซื้อมาก็เดือนกว่าๆนี่ล่ะ ก็เมื่อเพิ่นมาสัมภาษณ์เที่ยแรกก็ พอเราหนีไปปุ๊บแล้ว ก็เลยมาฝันอีกเที่ยนึงอยู่มา
อ
อืม
ฝันว่า
ืม
ซองเบิ่งเอารถเจ้าของคืออย่างแบนนะ
ครับ
อย่างแบนลงแท้นะ ก็เท่านั้นละบาดในมือสองมาก็ฝันอีก ก็ฝันว่า พ่อพยาบาลบ้านป้าเก้าตายว่าซั่นในความฝันน่ะ
อืม อ่า
อ
ฝันว่าพญายสุวรรืณตายแล้วเด้อว่าซั่นนี่
ม
ก็เลยโทรมาหาพยาบาลบ้านป้าเก้าว่า
อืม
พญายสุวรรณนี่แม่นผู้ใด บ้านนี้พยาบาลก็เลยว่า
โอ้บ่รู้จักเพิ่นแม่นบ่
พยาบาล ก็พญายสุวรรณนี่ก็เป็นพ่อผมละว่าซั่นเด้พยาบาลว่า
อืม
ก็เลยถามเพิ่นว่าเพิ่นอายุจักปี พยาบาลก็เลยว่าอายุ93ปีว่าซั่นนี่ ก็อย่าลืม90นำเด้อว่าซั่นนี่พยาบาลว่าก็ได้ผู้เฒ่าตายก็เก้าว่าซั่นนี่
อืม
อืม90
ก็บ่รู้คือกัน
อืม
อายุ93 ปี
อายุเพิ่น93ปี
ครับ
ก็
งวดที่แล้วก็ออกทะเบียนรถคันนี้เนาะ
แม่นอยู่
แต่ก็มาฝันแบบเดิมว่ายางรั่ว
ยางรั่วนะ
โอ
บ่มาโต้เก่าอีกบ่ค่ะ
ก็บ่รู้คือกันเด้อ
ทะเบียนรถอีหยังล่ะคะนี่ค่ะ
ก็897
897
897 งวด
897เด้อ
งวดก่อนนี่สามตัวแตกเลยนะครับผมงวดที่แล้ว
ที่แล้วแตกสามตัวเด้ งวดนี้อาจสิมาอีก
งวดนี้ 8 897คือเก่าละพี่น้อง
เออจะกลับมาตัวเดิมเหรอครับพี่
897
สิมาสอง
ก็
ก็ไม่แน่เนาะ
ตัว
บ่แน่คือกัน
โอ
อาจสิมาสอ้งตัวก็ได้
ก็ โลกกลมๆเนาะ มันก็บ่แน่บ่นอนคือกันความฝันกับ ปัจจุบันก็ได้ก็พิจารณาเบิ่งเอาว่า
ครับ
นี่ถือใจผู้ใดบ่ถือใจไผก็ คันถือใจผู้อื่นก็บ่แน่บ่นอนนะถือใจทางพี่ก็ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ครับผม
อีหยังเกาะทะเบียนรถอีหยังเกาะค่ะ
อืม
ทะเบียนก็
897
897
แต่
ที่มาของงวดที่ผ่านมา
897 แตกสามตัว
งวดนี้ก็ฝันอีก
งวดนี้ฝันอีก
ฝันตัวเดิมนี่แหละครับ
แล้วก็อายุผู้ พ่อผู้ใหญ่บ้าน
พ่อพยาบาล93ปี
93
93แต่ว่าเพิ่นบอกให้ซื้อ90นำมันเคยออกบ่ค่ะ
93 เพิ่นผู้เฒ่า ว่าต้องมี90 จังซี่นะผู้เฒ่าตาย
อื ม
ก็
กลับหัวให้หน่อยก็ดีนะครับผม
หืม กลับนำบ่
กลับด้วยเผื่อพลาด <laughs> เออ
เก้าเป็นหกหรือสี่บ่อ๋อกลับให้พร้อม
ใช่ครับผมมันรู้สึกว่าจะพลาดไปทางนี้บ่อย
โอ้9กับ6
อืมตัวเดียวกันเลย
ครับ
โอ้นี่
อืม ครับ
งวดที่ผ่านมาที่มาของเก่าไอ้789
สามตัว
แม่นก็
สามตัวแตก
สามตัว
ครับผม
บ่มีไผซื้องวดที่แล้ว
ก็มีพ่อแม่พี่น้องขอกันมาเยอะนะครับให้ตามพิธีศึกใหม่ให้หน่อย นะครับผมวันนี้ผมก็รีบมากลัวไม่ทันกลัวจะออกไปขายของก่อน
ครับ
กำลังจับรถพอดี
เกือบไม่ทันครับผมอีกนิดเดียว
เดี๋ยวก็ มารับ
นะครับ
เพิ่นมารับน้ำพ่อไปขาย
ครับ
ครับ
กำลังจับรถพอดีสิไปพี่น้อง
ก็เลยขายอยู่โซนบ้านม่วงบ้านยางบ้านพลยอนี่นะครับ
ครับ ก็บ่
ถ้าเจอก็โบกได้นะครับผมโบกอุดหนุนนะครับผมหรือว่าจะมาขอเลขก็ได้เนาะ
บวกขวาเลยกะ
ก็เพิ่นก็ถามอยู่ว่าแม่นแมวขี่รถหรือแม่นอิหยังขี่รถว่าซั่นเพิ่นก็ถามอยู่
คน <laughs> ก็ถามเบิด
เออ
เพิ่นก็ถามเบิดบ้านอยู่ก็คนคักๆล่ะขี่ซั่นดอก
บ้าน
มันแมวเนาะบางคนก็สิว่าหมาล่ะคันฮู้จักกัน อันนี้คนบ่ฮู้จักกันเขาเรียกว่าแมว
โอ
วันนี้ฝันเกี่ยวอยู่บ่ครับ
้
ก็เกี่ยวอยู่
ยาง
เกี่ยว
อืม
รั่ว
แน่อยู่
ก็บ่แน่อาจสิมาสองตัว
เพราะว่าอย่างมันอยากอ่อนลงจังซี่นะในความ
เออ ครับ
อ่า
ฝัน ว่าซองเบิงซองเบิงอย่างเจ้าของเอ้า
บัด อืม
อย่างกูมันคืออ่อนลงอีกซั่นเด้ ก็บ่แน่บ่นอนเนาะ
ครับ
ยางหลังใช่ไหมพี่
อย่างหลังอย่างหลังบ่แม่นอย่างหน้าอย่างหลัง
ยางหลังก็สิเรียกหลังเลยเนาะ
อืม
อย่างหลังเด้อพี่น้อง
ครับ
ยางหลังกับ 97อู้มาตรงกันแท้เบิกทราบถือรถตำท้ายก็ซื้อ097นี่ล่ะว่าสิซื้อ97นี่ล่ะ9078แต่ว่าบ่ได้ตำหมอง
อย่างหลัง โอ้
อันเดียวกันเลยครับ
ท้ายมาตำวัง907
คนท่อต่ำท้ายเลยตรงกันเลยครับ
ตรงกันเลยทั้ง
ใจ
สามตัวเลย
78 ทั้ง97น่ะ
โอ
ตรงกัน้เลยแหม่
ครับ เอาใจขึ้นอีกแล้วนะครับผม
สูสีสูสีเนาะสูสี
ตรงกันมาเลยนี่ทั้ง87ทั้ง97เพราะมันเป็นเลขทะเบียนรถเบิดเลย90ก็ยังแม่นเอา
อันนี้มันก็ตัวเดียวกันเนาะแม่นบ่ล่ะ
แมนครับผม
เอามีโชคมีลาภแน
สูสีเด้อสูสีพี่น้องเอ้ยก็
่
ครับเอา
สูสีก็
ค่ะ
ก็
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ครับต้องขอขอบคุณพี่ทิศนะครับผม
ก็ ก็นี่ก็
ค่ะขอบคุณพี่ทิศ
เสียสละเวลา
ขอ
หลายๆค่ะ
อนุญาตเด้อบัดเด้อพี่น้องเอ้
ขอบคุณครับสวัสดีคร
คร
ยครับขออนุญา
ับ
ับ
ไปขายของหรือบ่ค่ะ
ตทุกคนเด้อ
นี่แหละครับที่มาของ897งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ทุกท่านแตก3ตัววันนี้ตามต่อครับพี่น้อง FC เพิ่นกำลังสิไปขายของดักทางไว้พอดีพี่น้องปิดถนนไว้ อ่ะขอบคุณพี่ทิศครับพี่น้องพี่ทิศสิบใหม่ครับพี่น้อง FC ครับ
นะครับ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทางครับพี่น้อง FC ของพี่ทิศเสือกใหม่
7นะครับ
งวดที่ผ่านมาโอ้มาเต็มครับพี่น้องแตก3 ตัวเลยครับตัวเลขและแนวทางของเพิ่น
นะ พิจารณาดูนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแนวทาง
งวดที่ผ่านมาเนาะ 789 งวดที่ผ่านมา หาตัวจนพอครับพี่น้อง FC กำลังสิไปขายของพอดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ครับที่
มาหอดกะ
ครับ
เดี๋ยวปิดถนนไว้สักวันพี่น้อง FC ทุกท่าน <laughs> อย่าลบไปก่อน
นะครับผม
ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นงวดนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านมากตัวเก่าคือกัน
นี้นะครับผม
เพิ่นว่าไปแต่ว่าเป็น8เป็น9เป็น7แต่ว่าก็มี8มี6มี7กลับหัวไว้ให้พร้อมครับพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าฝันเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้าน กับตัวเลขและแนวทางกับ390 93 90ก็ไปพิจารณาเป็นตัวเลขและแนวทางครับพี่น้องของไอทิศซึกใน หลังจากซึกออกมา โอ้ให้เลขแม่นครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดแรกก็แตก3ตัวเลยครับแต่ว่าได้ยินข่าวว่าช่วงที่ว่าเพิ่นบวชอยู่นะพี่น้องให้เลขแม่นๆงวดนี้ก็ ไปพิจารณาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ทุกโชคมันหมานครับพี่น้องลำลำด้วยกันสุขทุกคนครับกับตัวเลขแนวทางไอทิศซึกใหม่ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่ พบกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีมากครับพี่น้องครับ